เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาช้อนออกก่อน
เอ้า เอ้ามันยังไงอ่ะ เอ้า
เอาเสียบเข้าไป
ไม่ใช่
เออ
อ๋อเป็นแบบนี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องเอาเข้าไปเหรอ
ใช่ เข้าไป
โอ้ถ่ายฝั่งนั้นดีกว่า เอาใหม่เออ เดี๋ยวเอาอีกรอบนึง
เนี่ยแบบเนี้ย
อืม ไหน
เอาเข้าไปถ่าย
เสร็จแล้ว
แล้วก็
นี่ไง เห็นไหม
อันนี้ทำไมไม่ได้อันนี้แน่น
นี่ครับ
เออ
แต่ว่ามันตัวเล็กจะทำยากหน่อย แต่ถ้าตัวใหญ่มันก็ได้เลย
ได้ไหมนะ
อืม ก็ทำง่ายอยู่นะ ถ้าไม่มีอันนี้ไม่ได้กินอ่ะวันนี้ <laughs> เพราะว่าหอยมันปิดหมดเลยอะ อืม อืม เสร็จแล้วอืม